ส้มโอเถิดเทิงนะคะรับบทเป็นคุณนายทองดอกนะคะ รับชมการแสดงของส้มโอเถิดเทิงได้เลยนะคะ
นางเอกใช่ป่ะเนี่ย ดอลลาร์สตาร์ทเงินบาทค่าตกแต่ส้มโอหน้าอกลอยตัว แม่น้องเยา ดาวยั่ว นี่แหละละอีตัวยุ่งเหยิง มาเป็นดาวยั่วอุ้ยหาผัวยากเย็นลับไม่มีใครเป็นพ่อ ยก สมโอประกาศแม้ยังขาดคู่กก เป็นสาวลัทธิตกค้างตึง ใครก็ได้ มีไหมคนดู แม้จะมาเป็นคู่เคียงข้าง ติดต่อไวๆ หัวใจยังว่าง อยู่แบบวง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  ถ้าชอบสอบถามมาเลยตามเบอร์โทรพบกับ ส้มโอเธอเทิง ติดต่อได้นะคะ 01452 9540 ค่ะ ในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ยังมีฉันเองค่ะมีชื่อว่าคุณนายทองดอก แอร์เย็นเหลือเกิน ความร่ำความรวยไม่ต้องพูดละค่ะแถวย่านบ้านนี้แล้วก็พูดถึงคุณนายทองดอกแล้วก็มีแต่คนรู้จัก ชื่อตัวเปล่าแล้วเปลือยนะคะมีคู่มั่นแล้วค่ะ มีชื่อว่าร้อยตำรวจเอกสุเทพวงคำเหลา ใช่หรือเปล่าไม่ใช่วงคำแหงนะเนี่ย แต่มั่นตั้งนานแล้วไม่ยอมมาตบมาแต่งสักทีหนึ่งโอ้ยกุ้มใจ เอ๊ะทำไมวันนี้บ้านเงียบๆเหงาๆไอ้หยอดมันไปไหนเนี่ย มีคนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าไอ้หยอด หยอดเอ้ย ไอ้หยอด ไปไหนของมันนะเนี่ยปวดเมื่อยเนื้อตัวเหลือเกิน หยอดเอ้ย ไอ้หยอด
จะเรียกทำไม
หยอดเอ้ย ไปไหนอะวันๆไม่ค่อยจะอยู่บ้านเลยหยอด
เรียกมันคนตอแหลเนาะ
หยอด
ของใครเนี่ย
หยอดเอ้ย
อยู่นี่
อ้าว
ก็เรียกจังเลยก็รู้ว่าคนอยู่
ไอ้หยอด มึงไงแก
อะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเสียงสั่นนะเรียกแล้วเมื่อกี้ลองเรียกใหม่ดิ
ไอ้หยอด
รอเดี๋ยว
นี่นี่พูดดีๆนะ
ลมมันแรงไม่รู้จะทำอะไรก็ชักว่าวอ่ะดิ
อยู่สนามหน้าบ้านแล้วสิ
ชักในห้องน้ำ
มึงนี่
เอาพัดลมไปเปิดว่าวตัวเล็กๆไงเขาเรียกว่าวจุฬา
กู ก็ใจหายหมดนึกว่าว่าวไอ้นั่น
ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็เรียกแต่ไอ้หยอดเวลาจะมีผัวไม่เห็นเรียกไอ้หยอดช่วยเลย
อ้าว มึงจะเป็นผัวกูหรือไง
อะไร เอ๊ะทำไมคุณนายมองหยอดแปลกๆกันเนี่ย
ไอ้หยอด
ฮะ
ของมึงคนเดียวรู้ทั้งหมู่บ้าน
คนเรากินมากมันก็ตัวใหญ่นี่คุณนายอย่าคิดมากเลยเรื่องมันของธรรมดาอยู่แล้วคุณนายก็เลี้ยงหยอดมาตั้งแต่เด็กๆอะล้างนู่นล้างนี่ให้จะไปอายทำไมล่ะมันก็ใหญ่ตามตัวไป
นี่ ปวดลูก
อะไรอีกอะ
ปวด มึงนี่รู้ใจจริงๆไอ้หยอด
ก็รู้ใจคุณนายคนเดียวนี่แหละ
โอ้ ย มึงหยอด
คุณนายเนี่ย ดูท่าทางจะดีนะ
อะไร
ขนไม่มีเลยอ่ะ
กูแวก
เนี่ยเขาว่าห้ามพาเข้าบ้านเลย
มึงก็คิดมากูแวก มึงนี่เป็นหมอนวดเหรอวะ
นิ้วยาวนะคุณนายเนี่ย
ใช่ไหนมึงดูกูสิวะ
เอาแบมือมาแบมือมา นี่แขกฮ่องกงลงอะมั้งเนี่ยทองเต็มตัวเชียว
มึงก็ แขกไต้หวัน
แขกไต้หวันเหรอโอ้ยนี่โกเงินดีกว่าเยอะ
โอ้ พอรออยู่เนี่ย
คุณนายเนี่ยอยากมีผัวใช่ไหม
แม่นดีวะ แม่นแม่น
คุณนายเนี่ยตื่นใหม่ๆเนี่ยเยี่ยวเป็นน้ำใช่ไหม
แม่นแม่น
เฮ้คุณนายนี่ คุณนายจะมีผัวเร็วๆเนี้ย ไม่เกิน2 วัน
หยอด
เส้นแตกแขนงแล้วนี่
เน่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 
ไป พุด เขาเรียกเส้นอะไรอะ
มึงนี่โอ้โห เขามีแต่เส้นวาสนา
มันไม่มีเส้นวาสนาเลยโอ้ยแตกพุดพุดพุดเลยล่ะ
บ่งเลยว่าจะมีผัว
บงเลยอ่ะแต่ก่อนจะ
ผัวกูรูปร่างยังไงเนี่ย
รูปร่างอะนะ ท้วมขาว
ขาวแหมส
ไม่ดำนะ
เปคเลย
ผมนี่ดกเลยล่ะ <laughs> ไม่ไกลไม่ไกลหรอก
เนี่ย มึงท้ายให้พ้นตัวมึงหน่อยเถอะนะ
คุณนายต้องมีผัวแน่ๆเชื่อเถอะนะเชื่อไอ้หยอดเถอะนี่คุณนายไม่เคยแต่งงานเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยประโยชน์เอ้ย
เด็กๆเคยเล่นกับถั่วฝักยาวไหม
มึงนี่ลาม